สวัสดีครับ
ทางนี้
ทางนี้สวัสดีครับผมอยู่กับผมนิกจาก Runnercart นะครับก่อนอื่นขอนั่งก่อนนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่ในรายการแกะกล่อง และวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องเจ้านี้กัน Saucony Peregrine 11 นะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
ถูกต้องไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook IG YouTube อีกช่องทางหนึ่งมีขึ้นมาคือ TikTok นะครับผมแอดมินชินเขาทำไว้นะครับผมแล้ว ฝากไปกดติดตามด้วยครับเรามาแกะกล่องเจ้า Saucony Peregrine กันเลยดีกว่าก่อนอื่นครับให้ดูกล่องก่อนว่ามัน หน้าตาเป็นยังไงกล่องก็คือหน้าตาเหมือนกล่องรองเท้าทั่วไปนะครับผมเรามาเปิดกันเลยเห็นไหมครับ
ไม่เห็น
ไม่เห็นผมต้องยกให้เดี๋ยวผมขอนี่ครับเปิดเข้ามาเจอเป็นกระดาษกันรองเท้าก่อนครับโอ้โหเปิดมาฉันนี่เจอแล้วเจ้ารองเท้าตัวนี้เป็นไงต้องบอกกันเลยว่าตัวนี้นะมันเป็นรองเท้าวิ่งเทรลนะ เป็นของทางค่าย Saucony นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู detail กันดีกว่าว่าตัวเนี้ยมันมีสีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีพวก เขาเรียกอะไรนะสเปคยังไงบ้างนะก่อนอื่นผมมาดูก่อนสีนี้เป็นสีของผู้ชายนะครับชื่อสีเขาชื่ออะไรวะ Storm Gravel นั่นเองนะครับเรามาดูกัน ตัว เชือกรองเท้ากันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างเชือกรองเท้าก็จะเป็นเชือกแบบแบนนะครับผมตัวนี้เป็นสีเดียวกับรองเท้าเลยถัดเข้ามาก็จะเป็นลิ้นรองเท้าลิ้นรองเท้าเนี่ยจะค่อนข้างหนานะครับผมมีลิ้นรองเท้าแล้วก็เรามาดูข้างในข้างในก็จะมีก้านนี้นะครับเอาไว้ดันทรงเอาไม่ได้นะก็อยากจะบอกทุกอย่างในเมื่อเรามาแกะกล่องกันแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมไหนๆก็ผมแกะผมขอรื้อให้ดูทุกอย่างเลยครับ
ไม่ต้องบอกเขาก็ได้
ถัดมานะครับก็จะเป็นแผ่น insole นะครับแผ่น insole ข้างในนี่ก็จะมีคำว่า foam fit อยู่ด้วยนะครับแผ่นนี้คือนุ่มๆเอาไปนอนไม่ได้นะครับมันเล็กไป <laughs> มีอะไรไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับโอเค
มันไม่เป็นช่วงให้ผมดมนะครับ
อ๋อ <laughs> โอเคถัดมาเรามาดูตรงส่วนของ upper กันบ้าง upper นะครับ ดูแล้วเป็นน่าจะเป็น ผ้านะครับผมซึ่งเป็นการระบายอากาศนี้น่าจะค่อนข้างดีอยู่นะเพราะว่าดูเป็นรูๆเยอะๆนะครับผมเรามาดูรอบๆกันดีกว่าว่า มันมี detail อะไรบ้างให้ดูฝั่งนี้ก่อนตัวนี้ก็จะเป็นลายของทาง Saucony เนาะเป็นเราจะเห็นประจำอยู่แล้วก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีตัดคลิปสี สีแหละสีเหลืองเหรอเหลืองซาเลนนี่แหละตาผมก็ไม่ค่อยดีด้วยแทรกเข้ามานะครับผมแล้วก็ช่วงส้นเท้าเนี่ยก็จะมีสีเทานะครับผมหมุนมาฝั่งนี้บ้างปุ๊บ ก็จะมี ลายของ Saucony เหมือนกันแต่ตอนนี้จะเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้เป็นไง upper จริงๆสีนี้ก็ดูดีนะเนี่ย แล้วก็มาดูช่วงส้นเท้าด้วยส้นเท้าเนี่ย บีบๆแล้วค่อนข้างแข็งนะน่าจะล็อกข้อเท้าดีแล้วก็ตรงนี้จะมี ห่วงเอาไว้สำหรับดึงเวลาเราใส่รองเท้านะครับผมหรือว่าเอาไว้รัดผมก็ได้ ไม่ได้นะครับผมไม่มีใครแก้ให้ผมเลยนะครับยืนนิ่งกิ๊บเลยนะ โอเคต่อมาเรามาดูตัว midsole กันดูว่า midsole เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ midsole เนี่ยจะมีคำว่า power track นะครับผมอยู่ตรงกลางนี้เป็นไงเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นอีกแล้วนะครับแหมไม่เห็นสักอย่างเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมมาดูวนดูข้างๆนี้ปึ๊บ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  นี่ตรงนี้ไม่มีรายละเอียดอะไรมากเรามาดูเอาโซกันดูตัวพื้นของเขาปึ๊บนี่ เป็นไงดอกค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้มีปุ่มว่ามีปุ่มเขียนว่า power track นะครับผม
ดอกเยอะนี่จ่ายแพงไหมครับ
ดอกเยอะดอกเยอะแพงไหมไม่รู้เหมือนกันนะก็น่าจะแพงอยู่แหละ น่าจะเรื่องความเกาะนี่น่าจะเด่นบอกเลยว่าเด่นนะครับผมแล้วนี้ก็จะมีเป็นเส้นๆอยู่ข้างในนะนี่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมของตัวเจ้า Saucony Peregrine 11 อันนี้สีของผู้ชายเดี๋ยวผมให้ดูสีของผู้หญิงด้วยพรึม เป็นไง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เอาละ
ขนาดนั้น
เอาละนึกว่ามันนึกไม่เห็นโอเคอันนี้เป็นสีของผู้หญิงสีของผู้หญิงเนี่ยจะชื่อว่า Cherry Gravel ถ้าจำไม่ผิด
มองอะไรครับเมื่อกี้มองอะไร
ดูโพยหน่อยเป็น Cherry Gravel นะครับผมก็คือจะเป็นสีเชอร์รี่เนาะมันจะออกชมพู หรือม่วงก็ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนั้นนะก็คือตรงส้นพวกนี้ก็จะมีสีเทาเหมือนกันนะครับผมส่วนตัว outsole เนี่ย outsole เขาจะเป็นสี เขาเรียกว่าสีอะไรนะ สีครีมนั่นแหละ <laughs> มันดู ยากเหมือนกันสีอะไรนะครับผมก็จริงๆสีสันสวยงามนะครับผม อันนี้เราจบกันแล้วกับภาพรวมของเจ้าตัว Saucony Peregrine 11 เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัวนี้นะว่ามีสเปคอะไรบ้างเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างๆตรงนี้ปิ้งตรงนี้ปิ้งตรงนี้ปิ้งเอาแล้วเหนื่อยทีมตัดต่อแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วที่
<laughs> สเปคก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของมันดีกว่าว่ามันมีข้อเด่นอะไรบ้างนะก่อนอื่นนะครับจุดเด่นของมันคือตัว upper นี่เลย upper นี่คือ Reinforce นะเป็นผ้าตาข่ายที่ถูกปรับปรุงมาให้ระบายอากาศดีขึ้นระบายน้ำดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความทนทานนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นตัว midsole midsole เนี่ยเป็น power run ก็คือสามารถรองรับแรงกระแทกได้ยิ่งถ้าเราวิ่งเทรลเนี่ยมันมีการกระแทกเยอะแล้วเราก็สามารถใส่ตัวนี้วิ่งวิ่งสบายๆชิวๆได้เลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัว outsole outsole ตัวนี้ก็จะเป็นตัว power track เนาะหมุนเดี๋ยวให้ดูนี่ power track ตัวนี้บอกเลยว่ามันเป็นพื้นยางลิขสิทธิ์ของทาง Saucony เขาเลยนะก็คือจะขึ้นชื่อเรื่องความเกาะนั่นเองต้องขึ้นอยู่แล้วเพราะดูดอกนี่พรึบพับเลยถ้าไม่เกาะก็ลื่นแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จบไปแล้วครับกับจุดเด่นของเจ้า Saucony Peregrine 11 นี่นะครับผมก็ใครที่สนใจก็สามารถมาซื้อได้ที่เรา Runnercart มีสาขาเดียวที่สุขุมวิท 22 เท่านั้นนะครับผมไม่มีที่อื่นนะ ถ้าที่อื่นไม่ใช่ร้านเรานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอฝากการบริการของเราก็คือจะมี ส่งฟรี เปลี่ยนไซส์ฟรี ไม่พอใจสินค้าสามารถคืนเงินได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ